หญ้าประเภทนี้เองก็อยู่ที่บริเวณกองปุ๋ยของเราที่เรากองปุ๋ยไว้ตรงนี้นะครับ บริเวณที่เรากองปุ๋ยไว้ตรงนี้คือเกิดหญ้าชนิดหนึ่งที่ควายน้อยเรากำลังกินอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าหญ้าชนิดนี้ชื่อหญ้าอะไร แต่ว่าเขาชอบมากเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นเหตุผลที่เราจะต้องปลูกหญ้าเพื่อที่เลี้ยงสัตว์นะครับ เกษตรอินทรีย์เริ่มจากอะไรครับ เริ่มจากการที่ เราต้องปลูกหญ้าให้ควาย แล้วก็ควายก็คือถ่ายมูลมา เราก็คือนำมูลวัวมูลควายของเราที่ได้มาเนี่ยคือไปทำปุ๋ยให้กับพืชนะครับ จุดเริ่มต้นของการทำเกษตรอินทรีย์ขนาดแท้นะครับ สวัสดีทักทาย FC เพื่อนๆคุณผู้ชมพี่น้องชุมชนทุกคนทุกท่านนะครับช่วงบ่ายๆใกล้ค่ำวันนี้ก็มาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับผมวันนี้แจ๊คบ้านไร่ไชยคำมาพบกับเพื่อนๆคุณผู้ชมในช่วงบ่ายๆใกล้ค่ำบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาช่วงบ่าย 4 โมงเย็นฝนได้ตกลงมาโอ้โหอย่างแรงเลยนะครับสะใจมากเลยครับต้องขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่ทำให้ฝนตกลงมาแล้วก็เราได้น้ำเยอะมากเลย เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งน้ำฝนแรกของปีนี้ก็วันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ถ้าคิดปริมาณน้ำฝนที่ตกมาวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็น่าจะประมาณ 60% เนาะใช่ไหมครับก็ถือว่าลึกมากๆเนาะถือว่าน้ำลงไป ลึกมากๆเลยนะครับ ก็ส่งผลดีให้กับ เกษตรกรทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ ผมก็จะได้ต้นไม้ใบหญ้าจะได้สดชื่นนะครับ เขียวชอุ่ม ชุ่มชื้นหัวใจเลยนะครับคนไหนที่ปลูกพืชเยอะๆเนาะ ลดความกังวลไปได้ระดับหนึ่งนะครับพอฝนตกมาแล้วภายในดินมีความชื้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมไป ปลูกหญ้ากันนะครับคุณผู้ชมครับปลูกหญ้าเพื่อที่จะเลี้ยงสัตว์ของเราอย่าลืมนะครับว่าเรามีควายน้อย1ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวแม่ของเขาด้วยตัวหนึ่งก็คือมาฝากไว้ คุณลุงเขามาฝากไว้ให้เลี้ยงที่นี่นะครับ ก็สรุปแล้วเป็น2ตัวทีนี้คือเราต้องเตรียมตัวปลูกหญ้าได้แล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ในนี้ก็เป็นบริเวณที่ ผูกควายไว้ช่วงกลางคืนนะครับ ก็ พอดีว่าเขาถ่ายมูลไว้ที่นี่ด้วยเนื่องจากว่าคือช่วงนี้เราเพิ่งจะซื้อควายมาใหม่นะครับพอดีว่าเพิ่งจะได้ควายมาใหม่ก็ยังไม่ได้ทำ มุงหลังคาให้หรือว่าก็ทำคอกให้นะครับ เป็นกิจจลักษณะนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งแล้วก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับเผื่อว่าเขาผูกไว้เขาไว้ชั่วคราวไว้ที่นี่นะครับ ก็ถ่ายมูลมาโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราทำสวนเกษตรอินทรีย์สิ่งที่เราจะต้องพึ่งพาอาศัยก็คือเนี่ยฮะคือต้องใช้ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือมูลสัตว์นั่นเองใช่ไหมครับและก็เนื่องจากว่าเป็นมูลสัตว์นี่เองนะฮะที่ทำให้เราต้องมาปลูกหญ้าในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะให้วัวควายของเราได้กินนะครับ แล้วก็เขาจะได้ถ่ายมูลให้เราเป็นเครื่องทำปุ๋ยให้เราดีๆนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้เราก็ จะไปทำการ ปลูกหญ้าไว้เพื่อที่จะให้ควายของเราเครื่องทำปุ๋ยของเราได้เลย กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เนื่องจากว่าเรามีควายน้อยเป็นโจทย์นะครับ ก็เลยต้องเดินมาดูต้นหญ้าที่เรามีอยู่1กอนะครับ ก็กอที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับหญ้าหวานอิสราเอลเราได้มา1กอเล็กๆนะครับ1กอเล็กๆเพราะว่าตรงนี้ที่ได้มาก็เนื่องจากว่าเป็นความบังเอิญนะฮะก็เผอิญว่าเราวิ่งรถขับรถผ่านมาก็ไปเจอ กอหญ้าหวานอิสราเอลแต่ก่อนก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นหญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็คือแบบไปถามเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าคือเป็นหญ้าหวานอิสราเอลแล้วมีประโยชน์มากมายต่อการประโยชน์มากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการมาปลูกเพื่อที่จะเลี้ยงสัตว์หรือทำปุ๋ยก็ได้นะครับก็เลยตั้งใจปลูกไว้ที่ตรงนี้1กอเท่านั้นเองนะครับผ่านไปแล้ว2ปีปรากฏว่าโอ้โหจากกอเดียวคุณผู้ชมจากกอเดียวนะครับก็คือตอนนี้เป็นกิ่งพันธุ์โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยที่เราจะปลูกวันนี้ก็ได้จากกอนี้แหละครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ต่อไปก็คือจะ นำกอนี้ไปขยายพันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับ เพาะกล้าต้นกล้าไปขายที่ตลาดเราด้วยนะครับเห็นมีเพื่อนๆหลายๆท่านและคุณป้าที่เลี้ยงวัวบอกว่าหญ้าหวานอิสราเอลตัวนี้คือมีโปรตีนสูงมากกว่าหญ้า ชนิดอื่นๆอะไรประมาณนี้ก็ เพราะว่าเรายังไม่เคยเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับเคยเลี้ยงแต่เลี้ยงเป็ดนะฮะเลี้ยงเป็ดอันนี้เป็นคอกเป็ดเดิมนะครับเป็นคอกเป็ดเดิมที่ต่อไปก็จะบูรณาการก็คือ เข้าไปบริหารจัดการด้านในให้สะอาดสะอ้านเสร็จแล้วก็ทำเป็นคอกควายน้อยของเราจะมาอยู่ที่นี่ก็ตรงเป๊ะเลยนะครับว่า ต้นหญ้าก็คือหญ้าที่เราปลูกไว้คืออยู่ตรงนี้แต่ทั้งที่เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเราจะได้ มีควายเลี้ยงด้วยนะครับก็เปิดว่าเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะให้ควายมาอยู่ตรงนี้ในช่วงกลางคืนนะฮะคุณผู้ชม เมื่อเราตัดท่อนพันธุ์มาจากต้นหญ้าหวานอิสราเอลแล้วใช่ไหมครับก็เราก็ทำการตัด ให้ได้ ขนาดเท่าเทียมกันนะครับก็คือความยาวของท่อนพันธุ์ก็ประมาณ15เซนติเมตรนะครับประมาณ15เซนติเมตรแล้วก็ไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็คือมาปักชำเอียกๆนอนๆไว้ในกระถางที่เป็นโฟมพลาสติกนะฮะก็คือใช้โฟมพลาสติกแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็นำแกลบดำนะครับนำแกลบดำมากลบ ก็แค่นี้เองครับก็คือเขาตอนนี้เขาออกรากเขาเดินดีมากเลยนะครับวันนี้ก็จะได้นำท่อนพันธุ์ที่กำลังงอกแตกกิ่งมาแบบนี้นะครับแตกกิ่งแตกใบมาแบบนี้คือลงไปปลูกนะวันนี้แล้วช่วงบ่ายช่วงเย็นวันนี้เลยนะครับผมส่วนก็คือเราก็ทำไว้ในถุงเพื่อที่จะ ไปเวลาไปขายที่ตลาดก็นำไปขายด้วยเผื่อมีผู้สนใจเนาะเนื่องจากว่า เรามีต้นพันธุ์เยอะอยู่แล้วนะครับเราต้องคือต้องเพาะกล้าอยู่แล้วทุกๆเราต้องเพาะกล้าเผื่อไว้ช่วงปลูกช่วงฤดูฝนของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ รวมกระทั่งถ้าเหลือเราก็คือจะจำหน่ายที่ตลาดได้นะครับก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายอะไรนะครับมาปลูกให้เยอะๆแล้วก็จะได้ ควายเราจะได้แบบอ้วนๆเนาะกินหญ้าที่มีแบบเขาบอกว่ามีโปรตีนสูงมากๆเลยใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลใช่ไหมครับแต่นี่ก็เป็นหญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียที่คุณป้าของเราได้ทำการซื้อมาจากเพื่อนบ้านเสร็จแล้วเขาก็คือแบบ มีกิ่งแก่ด้วยใช่ไหมครับเราก็คือขอกิ่งแก่ๆมาปักชำเสร็จแล้วก็ตอนนี้งอกแล้วแล้วก็เจริญงอกงามดีมากเลยตอนนี้ชำอยู่ในถุงนะครับ ระบบรากดีมากเลยเดี๋ยวเราจะนำลงไปปลูกในวันนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นหญ้าเนเปียเช่นกันนะครับหญ้าเนเปียเขาก็คือจะ เป็นการกิ่งแบบกิ่งยาวๆเนาะคือตัดมาประมาณ2ข้ออะไรเงี้ยข้อหนึ่งเป็นรากข้อหนึ่งก็คือเป็นยอดอะไรเงี้ยครับก็ ตัดมาเพื่อปักชำดูก็ปรากฏว่า ออกมาทุกกิ่งเลยนะครับออกมาทุกกิ่งเลยเนาะก็คือมีความเจริญสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับนี่ก็ใช่นะครับนี่ก็ใช่คือแบบคุณป้าคือแบบไปเกี่ยวหญ้าไปซื้อหญ้ามาคือแบบได้ต้นตอมาแล้วก็เลยแบบแก่ๆมาก็มาปักไว้ในถุงแล้วคือแบบขี้เหร่ขี้เหร่มากเลยก็ติดดีมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะนำไปปลูกกันเนาะอันนี้เป็นหญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียเห็นไหมครับงามมากเลยเนาะคือเหมาะมากเลยนะสำหรับวันนี้ที่จะปลูกนะครับผม ช็อตที่ผ่านมาก็คือเป็นการ เพาะกล้าไว้ในกระถางใช่ไหมครับเพาะกล้าไว้ในกระถางที่เป็นกล่องโฟมใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นส่วนยอดใช่ไหมครับส่วนยอดของที่เราตัดท่อนพันธุ์แล้วก็ไปนอนไว้แล้วก็เอียงไว้นะครับ ที่เขางอกที่เขาแตกตามาเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นส่วนยอดของเขาใช่ไหมครับดูว่าส่วนยอดของเขาเนี่ยที่เรานำมาปักชำเนี่ยเขาจะมีรากเยอะไหมครับออกรากมาหรือยังอะไรเงี้ยฮะเรามาเช็คดูน่าจะออกรากแล้วเนาะนี่เห็นไหมครับคุณผู้ชม เนี่ยคือออกรากมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเนี่ยแค่แบบเพิ่งจะแตกยอดมาใหม่เนาะแตกยอดมาด้วยแล้วก็มียอด เดิมเขาขึ้นพุ่งขึ้นมาด้วยเสร็จแล้วก็ด้านล่างก็มีรากออกมาแล้วนะครับอันนี้คือเดี๋ยววันนี้ก็เราทำแปลงไว้แล้วเนาะเราทำแปลงไว้แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาไปปลูก จะเอาแบบท่อนที่นอนไปปลูกก่อนก็ได้เนาะท่อนนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเยอะนะครับวันนี้จะปลูกหญ้าทั้งสองประเภทเลยนะครับ ทั้งสองประเภทคือทั้งหญ้าเนเปียแล้วก็ทั้งหญ้าหวานอิสราเอลด้วยนะครับ เนี่ยแสดงว่าปักชำง่ายๆมากเลยนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับว่าโอ้โหนี่ฮะคือ <laughs> ถอนขึ้นมาต้นนี้คือแบบเห็นไหมครับกิ่งขี้เละขี้เหร่เนาะขี้เหร่มากเลยแต่ว่าคือแบบรากเขาเจริญเติบโตดีมากเลยคุณผู้ชมเห็นไหมทะลุถุงมาแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับปักชำง่ายๆแบบนี้เหมาะมากเลยที่สำหรับที่จะปลูกหญ้ากันในวันนี้นะครับ พาคุณผู้ชมมาชมแปลงหญ้าที่เราปลูกไว้แบบผสมผสานกับต้นไม้แล้วก็กับพืชผักสวนครัวนะครับพืชผักสวนครัวเนาะที่เคยปลูกไว้เพื่อนๆคุณผู้ชมคงได้รับชมภายในคลิปสั้นแล้วใช่ไหมครับชมตอนนี้คุณผู้ชมครับมองไปด้านล่างนะฮะตรงด้านล่างนู้นนะครับก็คือแบบมีหญ้าเขียวตรงบริเวณหมาน้อยอยู่นะครับหมาน้อยก็ชอบกินเนาะ หมาน้อยก็ชอบกินหญ้าประเภทนี้คือไม่รู้จักชื่อเนาะก็คือ search ใน Google แล้วก็คือแบบ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพียงน่าจะเป็นหญ้าแบบหญ้าอะไรนะ หญ้าต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะหรือเปล่าครับเพื่อนเพื่อนท่านใดรู้จักก็ ช่วยแนะนำด้วยนะครับพอดีว่าเพิ่งจะทดลองเลี้ยงสัตว์เพิ่งจะมีวัวควายมาให้เลี้ยงนะครับ ก็เลยไม่รู้จักชื่อหญ้าเท่าไหร่นะครับผมก็พยายามเรียนรู้อยู่นะครับแต่ว่า ยังไม่แน่ใจก็เลยยังไม่อยากบอกคุณผู้ชมเนาะคือผู้ชมท่านใดที่สันทัดกรณีคือแบบเคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนรู้ว่าหญ้าชนิดนี้ชื่ออะไรอะไรประมาณนี้ฮะวันนี้นี่เองก็คือแบบเราได้ เช้าๆคือปล่อยควายน้อยเรามานะ <laughs> เปิดว่าพอปล่อยควายน้อยมาแล้วปรากฏว่าเขาแอบเข้ามาสวน มากินหญ้าตรงนี้ที่เราปลูกไว้เนี่ยครับก็คือแสดงว่าเขาชอบกินเนาะเขาชอบกินเขาเคยแอบมากินตรงนี้บ่อยๆไหมครับว่า แหว่งไปแล้วหนึ่งต้น <laughs> แม้แต่หมาน้อยก็ยังชอบมากินนะฮะ หมาน้อยเราก็ยังชอบกินเข้ามากินเข้ามากัดกินอะไรเงี้ยเป็นหญ้าอ่อนหญ้าประเภทนี้คือหญ้าอะไรไม่รู้นะแต่ใบงามๆนะคือพอได้ขุดมานะคุณผู้ชมครับขุดมาเนาะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูว่า เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าขุดมาจากตรงไหนนะครับก็เปิดว่าเห็นควายเขากินดีมากเลยนะหญ้าใบลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่รู้จักก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับว่าหญ้าชื่ออะไรนะครับหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับชื่ออะไรนะฮะก็ปลูกไว้บริเวณตรงนี้นะครับเนื่องจากว่า คือตั้งใจว่าจะปลูกไว้เพื่อที่จะเกี่ยวให้เขากินเองนะครับก็ให้เขายาวสักหน่อยหนึ่งเนาะตอนนี้เขายังไม่ยาวนะครับปลูกได้ไม่กี่เดือนเองนะครับปลูกได้ไม่กี่เดือนเนาะเพราะเราปลูกเพื่อที่จะ คือตั้งใจปลูกที่จะให้ควายกินนะครับแต่ว่าเพิ่นว่ามันยังไม่ยาวพอที่จะเอาเกี่ยวมาเกี่ยวเนาะเอาเคียวมาเกี่ยวอะไรประมาณนี้เพราะพอดีว่าเราปลูก เพิ่นว่าเราปลูกพืชอยู่ตรงนี้ด้วยก็คือปลูก พืชผักสวนครัวเราอยู่ตรงนี้แล้วก็สายน้ำหยดเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็เพิ่นว่าให้น้ำทีเดียวเวลาเราปล่อยน้ำเนาะปล่อยน้ำทีเดียวคือได้ทั้งมะเขือได้ทั้งพืชผักสวนครัวแล้วด้วยแล้วก็ได้ทั้ง หญ้าให้ควายด้วยอะไรเงี้ยก็คือเป็นเกษตรผสมผสานปนเปกันไปนะครับคุณผู้ชมก็ได้รดน้ำทีเดียวก็ได้ประโยชน์หลายๆอย่างเลยนะครับ ส่วนบริเวณที่มีสายน้ำหยดทางด้านนี้นะครับก็เป็น2ส่วนเนาะคือส่วนหนึ่งก็เห็นไหมครับว่าบริเวณนี้ก็จะมีหญ้าที่เป็นแบบขนๆหญ้าขนๆหญ้า ยาวๆเขาเลื้อยไปตามพื้นดินแบบนี้ครับคือควายเขาชอบกินมากเลยเมื่อเช้าควายน้อยเราก็แอบลงมากินตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ ส่วนมากคือจะหักแบบนี้นะครับก็คือไปให้ควายเรากินนะเป็นกำๆเป็นหอบๆอะไรเงี้ยเนาะ หอบๆคือเยอะมากเลยนะครับปล่อยเขาเลื้อยแบบนี้เราดึงไปแล้วไม่ต้องเอาเคียวเกี่ยวนะเพราะว่าเขาดึงเป็นเส้นๆไปเลยนะครับก็เปิดว่าคือปลูกไว้ที่นี่แถวหนึ่งด้วยนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้คือเราก็คือเป็นเห็นเป็นแถวๆแบบนี้ใช่ไหมครับก็เพราะว่าที่เป็นที่ปลูกเป็นแถวเนื่องจากว่า เราอยู่ใกล้สายน้ำหยดใช่ไหมครับก็พอดีว่าสายน้ำหยดเขามีความชื้นเวลาเราให้น้ำมีความชื้นมาตรงนี้หญ้าก็คือจะเขียวงามไปด้วยอันนี้เก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะครับคือถอนหมายถึงว่าคือดึงไปแล้ว เด็ดไปแล้วเด็ดหญ้ายาวๆคือให้ควายเราไปกินเนาะเห็นไหมครับว่าคือที่หญ้าเขียวนี่ก็เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งก็เนื่องจากว่าคือเราให้น้ำทุกวันนะฮะในช่วงหน้าแล้งเนี่ย ช่วงหน้าแล้งเราให้น้ำทุกวันเสร็จแล้วก็มีหญ้าเขียวชอุ่มเลยใช่ไหมครับแล้วก็เพราะว่าเราต้องปลูกหญ้าให้ควายด้วยเพื่อนวันนี้เราก็เพื่อปลูกหญ้าเพิ่มเติมคือหญ้าเนเปียและหญ้าเนเปียและก็คือหญ้าหวานอิสราเอลด้วยนะครับ ต้นหญ้าที่ถามคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ก็คือมาจากกอนี้ทั้งนั้นเลยครับที่ปลูกเป็นแถวนะฮะ ที่ควายเราไปกินในวันนี้นะฮะก็คือนี่มาจากต้นนี้ต้นเดียวนะครับไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับเนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้นำมาปลูกนะเขามาเองโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็นี่ก็เดี๋ยวจะขุดไปปลูกที่อื่นเป็นแถวๆเช่นเดียวกันคือขยายพันธุ์ต่อไปด้วยนะเห็นไหมว่าตอนนี้คือเนี่ย ต้องอนุรักษ์ไว้เพราะว่าตอนนี้เรามีควายแล้วครับเรามีเครื่องทำปุ๋ยแล้วก็อยู่ใกล้กับที่บริเวณก็นอนด้วยในวันนี้นะครับ ก็เลยต้อง ฝากรบกวนเพื่อนๆคุณผู้ชมท่านใดที่รู้จักชื่อหญ้าของสายพันธุ์นี้นะครับก็ รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับพอดีว่าอยากรู้แล้วก็อยากจะปลูกเพื่ออนุรักษ์ไว้เพื่อที่ให้ควายน้อยของเราคือจะได้เกี่ยวไปเขา กินเพื่อเป็นอาหารเสร็จแล้วเขาจะถ่ายมูล เขาก็คือจะถ่ายมูลมาให้เราเพื่อทำปุ๋ยให้กับพืช ทุกชนิดในสวนของเราต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเตรียมขุดหลุมเพื่อที่จะปลูกหญ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินไป ชมว่าหลุมที่เราเตรียมไว้ระยะ ห่างประมาณไหนนะครับก็คือใช้ขนาดระยะการปลูกก็ประมาณ 80% 80 เซนติเมตรนะครับ80 เซนติเมตร บางช่วงก็เป็นประมาณ1เมตรนะครับเดี๋ยวอันนี้คือเดี๋ยวจะลองพื้นเนาะเดี๋ยวจะลองพื้นด้วยปุ๋ยหมักนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือขุดเป็นแปลงไว้สาเหตุที่เราขุดเป็นแปลงเป็นแถวแบบนี้เนื่องจากว่าสายเดี๋ยวจะเดินสายน้ำหยดมาตรงนี้นะครับก็คือให้น้ำได้ทุกเมื่อเลยนะครับแต่ว่าใกล้กับสายน้ำหยดเนาะเราให้ปุ๋ยเราให้น้ำพืชอื่นๆแล้วก็หญ้าที่เราปลูกไว้ก็คือจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้สายน้ำหยดนั่นเองนะครับ ทั้งเศษหญ้าทั้งเศษฟางที่เราให้ไปถ้าเขาเหลือจากการกินแล้วแล้วก็คือทำการรวบรวมและเก็บไว้เรื่อยๆนะครับเก็บไว้เพื่อที่จะทำปุ๋ยหมักในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชม ข้อปุ๋ยหมักที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่เป็นบริเวณที่เก็บเศษหญ้าเศษฟางนะครับผมที่วัวควายวัวเราวัวควาย ที่ควายกินเราที่ควายของเรากินไม่หมดนะครับ ก็เราก็คือจะรวบรวมเศษหญ้าเศษฟางที่ได้ทั้งหมดก็คือมาทำการทำปุ๋ยหมักที่เราเตรียมทำคอกไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้คือบริเวณที่ทำปุ๋ยคอกหมักนะครับ ผมปุ๋ยคอกหมักคือหมักปุ๋ยอยู่ที่นี่กองปุ๋ยหมักเราอยู่ที่นี่นี่เองนะครับ ในคลิปต่อไปก็จะพาคุณเพื่อนคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยหมักกันนะครับ ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งงานให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็คือทางเดินก็ปูด้วยฟางนะครับ เป็นทางเดินให้เรียบร้อยนะครับ ผมประมาณนี้เลยนะครับ แล้วยอดของหญ้าให้ขึ้นตรงๆใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ต่อหลุมประมาณขึ้นมาแทงมาประมาณ 4-5 หน่อประมาณนี้โอ้โหดีมากเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องให้น้ำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผ่านไป1สัปดาห์แล้วค่อยมาให้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่มเติมเพื่อเติมจุลินทรีย์ลงไปก่อนที่จะให้ปุ๋ยหมักในรอบต่อไปนะครับ และนี่คือเสร็จสิ้นการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลของเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หญ้าประเภทนี้เองก็อยู่ที่บริเวณกองปุ๋ยของเราที่เรากองปุ๋ยไว้ตรงนี้นะครับ บริเวณที่เรากองปุ๋ยไว้ตรงนี้คือเกิดหญ้าชนิดหนึ่งที่ควายน้อยเรากำลังกินอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าหญ้าชนิดนี้คือหญ้าอะไร แต่ว่าเขาชอบมากเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นเหตุผลที่เราจะต้องปลูกหญ้าเพื่อที่เลี้ยงสัตว์นะครับ เกษตรอินทรีย์เริ่มจากอะไรครับ เริ่มจากการที่ เราต้องปลูกหญ้าให้ควาย แล้วก็ควายก็คือถ่ายมูลมา เราก็คือนำมูลวัวมูลควายของเราที่ได้มาเนี่ยคือไปทำปุ๋ยให้กับพืชนะครับ จุดเริ่มต้นของการทำเกษตรอินทรีย์ขนาดแท้นะครับ ฟังเสียงควายน้อยกินหญ้ากันนะครับ ปล่อยไปกินไกลแค่ไหนต้องวิ่งกลับมาหาที่กองปุ๋ยตรงนี้แหละครับ เนื่องจากว่าเขาชอบกินมากเลยครับ ม้วนเป็นคำๆคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ <laughs> นะครับ ดูลักษณะเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวเลยคือแบบม้วนเป็นคำๆอะไรเงี้ยส่วนมากแล้วก็จะดึงม้วนให้เขาเนาะบริเวณกองปุ๋ยที่ควายน้อยเรา ชอบมากินตรงนี้นะครับ ก็จะมีเส้นที่เขางามๆคือเลื้อยยาวลงมาตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็จะดึงเอาแบบประมาณ4เส้น5เส้นตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับ ก็ดึงไป ตัดยาวๆเลยนะครับ ตัดไปยาวๆแบบนี้เลยเนาะยาวๆเพื่อที่จะให้เขากินแบบคล้ายๆกับเรากินก๋วยเตี๋ยวนะเนาะ คล้ายๆกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยครับเดี๋ยวยาวๆแบบนี้ครับเขาชอบมากเลยเนาะ แต่ก็คือเหนียวนะต้องใช้แรงดึงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะ เนี่ยถ้าเราได้เส้นยาวๆแบบนี้แล้วคือแบบเดี๋ยวจะให้เขากินอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวคอยคุณผู้ชมคอยดูว่าเขากินแล้วก็ดูเหมือนอร่อยไหมอะไรประมาณนี้นะจะได้ดูจะรู้ว่าคือแบบโอ้น่าเลี้ยงมากเลยเขากินหญ้าประเภทนี้ดีมากเลยใช่ไหมครับลอยเข้ามา <laughs> ลงมาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้มาเร็วนี่มา แต่นี้ตรงนี้เดี๋ยวมานี่มา ขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็กดติดตามให้กับช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีนะครับ